สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ NDTV Gamer นะครับ วันนี้เราจะมาทดลอง Texture Pack กันนะครับ คือตอนนี้ผมอยู่ใน Single Player นะครับ เพราะว่า Multiplayer มัน lag ครับ นี่ก็ lag ครับเนี่ย Texture Pack นี้ครับ มีชื่อว่า Texture Pack Monster Girl นะครับ เราก็จะมาทดสอบดูกันเลย ผมทำเป็นห้องขังเอาไว้แล้ว นี่ครับ นี่คือ Spider นะครับ เป็น Texture Pack ของใครก็ไม่รู้นะครับ ผมโหลดมาใส่เฉยๆ ก็ไม่รู้ของใครอ่ะ เอามาทั้งนั้นอ่ะ แต่ผมมีเว็บนะ เดี๋ยวก็จะโพสต์เว็บไว้ใต้ลิงก์ไว้ใต้วิดีโอก็แล้วกันนะครับ Texture Pack นี้Spider-Man เหมือนเดิมนะ Spider โอ้โห Creeper โมเอะสุดๆเลยครับ นี่ครับตีกระจกเลยครับ เฮ้ยจะเข้าไปหาไม่ได้ครับไม่ได้ นี่ครับ Creeper นะครับ ผมสีชมพูเลยนะครับ ส่วนนี่ครับ นี่คือ skeleton นะครับ เป็นครึ่งคนครึ่งซอมบี้ครึ่งโครงกระดูกเลยครับ ไม่น่ารักครับ ซอมบี้ texture pack เน่านะครับ slime โอ้ bug โอ้ slime slime โมเอะนะครับ หน้าตาเหมือนผีเลย Pig ซอมบี้ หน้าตามึงก็ทุเรศเหมือนเดิมมาแหละ Spider เหมือนเดิม Enderman น่ารังเกียจนะครับ แต่ผมชอบ Enderman นะครับ Silverfish เหมือนเดิมครับ ไอ้นี่อู้อยากจะอ้วกครับ slime ไฟไม่น่ารักครับผม นะครับ แล้วก็มีอีก2อย่างนะครับ ที่ผมจะให้ทุกคุณได้โอ้ยโทษครับโทษโทษลิ้นพันกัน มีอย่างที่ผมอยากให้พวกคุณได้ดูคือ นี่ครับ เฮ้ย หันมาหน่อยดิ เฮ้ย ได้ยินไหมเฮ้ย เออ ดีมาก แม่มดนะครับ texture pack ไม่เปลี่ยนเนี่ยดูมีไฟที่จมูกด้วย ส่วนนี้คือ NPC นะครับ คือผมมีอย่างหนึ่งคือผมงงนะครับ ผมงงกับอันนี้มาก เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เอากดผิดอีก นี่คือไข่ NPC นะครับเมื่อเราคลิกไปที่ตัวมัน นี่ครับ เห็นไหม ลึกไป มีเด็กออกมา มัน featuring กันตอนไหนวะ เนี่ยครับ คือเด็กมาจากไหนผมไม่รู้นะครับ แต่พวกมึงเยอะเกินไปไปตายซะไปอุ้ย กูไม่ต้องการซื้อของ กูต้องการฆ่าพวกมึง ไปตายซะ เหลือประมาณ4ตัวก็พอนะครับ จริงๆผมไม่ใช่คนใจร้ายใจดำอะไรหรอก ผมแค่เล่นๆไป นี่คือนะครับ จุดเด่นของเราตอนนี้คือ เกรด เกรฟ เกฟ เกฟ อะไรสักอย่างอะไรนะ ร้องไห้ตลอดเวลานะเราอ่ะ มีปัญหาอะไรพูดกับเราได้นะเว้ย เราไม่รังแกนายหรอก เฮ้ยเพื่อนกันเล่ามาเหอะ ไม่เล่า ไม่เล่าอ่ะ ไม่เล่าเหรอ อ้าว มันหายไปไหนวะ อ๋อตายนะครับ แม่ ผมก็หยอกเล่นกับเพื่อนๆผมอย่างนี้แหละครับ ไม่ต้องห่วงครับ ในเซิร์ฟของผมนะ เข้ามาผมไม่แกล้งงี้หรอกครับ ผมแค่ TP ไปว่ายน้ำในน้ำอุ่นๆแค่นั้นเอง เฮ้ย เพื่อนกันเล่นกันนิดเดียวครับ ผมไม่แกล้งอะไรหนักหรอก นะครับ แต่ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ยังไม่เปิดให้คนภายนอกเล่นนะครับ นี่ครับ NDTV Gamer ไม่รู้จะทำเพื่ออะไร เมื่อกี้ถ่ายก็ไม่เห็นนะครับ คือผมมีเรื่องสำคัญอีกอย่างหนึ่งอยากให้พวกคุณดูนะครับ คือเป็นเรื่องสะเทือนใจครับ มีสลามตรงนู้นนะครับ คือ รายการเราเสียชีวิตเพื่อนไป2คนแล้วนะครับ 1 คุณยมนะครับ รู้สึกว่าจะท้องเสียนะครับ อึจนตายนะครับ เฮ้ย เราก็ได้ยินเสียงเขาจากรายการนี้แหละครับ ที่ถ่ายคลิป Slenderman แป๊บเดียวเองครับ น้ำตาอยากจะไหล อีกคนคุณตินนะครับ คนนี้อยู่รายการ Backfire อะไรสักอย่างนั่นแหละ ไปเที่ยวต่างจังหวัดครับ ไปทางเหนือ 2,000 โค้งอะไรนี่แหละ เมาโค้งวกแตกตายครับ น้ำตาอยากจะไหล โอ้แม่เจ้า ทำไมพวกนายต้องจากเราไปอ่ะ ทำไมไม่จากให้เป็นเร็วกว่านี้ ฮะ มึงตายกันช้ากว่าจะตายนะพวกมึงอ่ะ ล้อเล่นนะครับ มันไม่ได้ตายจริงหรอก แกล้งมัน แล้วเราก็จะมาดูขุดศพมันดูนะครับ เราสตาร์ฟมาไว้ในตู้เย็นนะครับ นี่ครับ เราสตาร์ฟทั้งคู่เอาไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ร่างกายเน่าเปื่อยนะครับ เพราะว่าในอนาคตเราจะมี เขาเรียกอะไรครับ เครื่องชุบชีวิตขึ้นมานะครับ ลงไปดูในโลงศพเลยครับ อันนี้ ไม่ได้ลามกอะไรนะครับ คือเป็นเครื่องแสดงให้รู้ว่าเป็นเพศชายนะครับ คือแบบว่า ขนาดมึงตายมึงยังโดด เอาลงไป เฮ้ย แล้วก็นี่คุณโยม มึงอีกคนเหรอ มึงตายมึงยังหื่นเนาะ เอาลงไป ตีให้หักซะเลย มึงไม่ต้องมีเลยมึงอะ อย่างมึงไม่สมควรมี นะ นี่ปิดด้วยกระจก จะได้มองเห็นชัดๆ อย่า แล้วมึงอย่าคิดหนีนะพวกมึงสองคนน่ะ ล้อเล่นครับ ล้อเล่น เดี๋ยวผมก็คงโดนพวกมันเล่นเองครับ เพราะมันได้ดูวิดีโอเนี้ย โอ้โห โอ้โหประตูปิดยาก นะครับ และนี่คือ ไม่รู้เหมือนกันอะ สร้างไว้เล่นๆเรื่องจริงจะสร้างแต่ห้องแลบนะครับ แต่กลัวมันดูเรียบง่ายเลยสร้างบ้านขึ้นมา เสียเวลาสุดๆเลย เฮ้ย ไม่อยากลงทางนั้นแหละ ลงทางนี้ดีกว่า คือที่ผมจะมารีวิวเนี่ย มี2 texture pack นะครับ นี่คือ texture pack ที่1 ซึ่ง มีคนเสียชีวิตไปแล้ว1นะครับ คือ ไอแมงกะพรุนไฟเนี่ยแหละ เราก็จะชุบชีวิตมันขึ้นมานะครับ เรายังไม่มีชุบชีวิตคนนะครับ มีแต่ชุบชีวิต monster นะครับ ดีมาก ไอตัวใหม่ ทำตัวดีๆล่ะ ต่อไป นี่ครับ ต่อไปผมจะเปลี่ยน texture pack นะครับ เต็มตัวครับ 1 2 อึ๊บแทมแท้ได้แหลมอะไรวะ ฮะ มึงแค่เปลี่ยนสีเป็นสีน้ำเงินเนี่ยนะ โอ้ยทุเรศ silverfish อุจาดเหมือนเดิมครับ แล้วก็คุณ ตัวอะไรวะ ไหน แป๊บนึงครับ ผมขอลงไปดูหน้าตามัน โอ้โห มีทำขนตาด้วยครับ ดูตามันครับ ไม่โมเอะเหมือนผู้หญิงแล้วหัวล้านนะครับ แต่ผมไม่ได้ว่านะ แต่คนมี texture แบบนี้ขึ้นมาผมก็ชอบนะ ดีขึ้นเยอะเลย creeper ไอ้ creeper โมเอะหายไปไหน เจ้า creeper โมเอะ โมเอะจังอยู่ไหน โอ้ย texture pack นี้นะครับ creeper ไม่โมเอะแล้วนะครับ ส่วน skeleton โมเอะขึ้นเยอะเลยนะเราน่ะ นี่แน่ หยอกเล่นครับ หยอกเล่น ไม่ต้องคิดจริงจังนะครับ โอ้ย โอ้ย ซอมบี้ นี่มันกิโมโนสำหรับโอตาคุชัดๆ จิ้มหน่อย จิ้มหน่อย จิ้มอีกทีหนึ่งจิ้ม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  ไร้สาระว่ะ นี่คือ spider kit นะครับ ช่างมัน ไอ้นี่ มึงติดยาเหรอฮะ ขอบตามึงอะ ไอ้นี่ เรื่องจริง Enderman Girl สวยนะครับ แต่ผมไม่มี texture pack มัน อยากเห็น ช่างมันเถอะ ต่อไป slime นะครับ ผมว่า slime อย่างเงี้ยน่ารักและ เขียวๆอย่างเงี้ย แกก็ pig ซอมบี้ แกก็คือไอ้หน้าเกลียดเหมือนเดิมไปตายซะไป มา ต่อไปไปดู เหมือนเดิม โอ้ย ไอ้ทุเรศ เฮ้ย อะไรกันเนี่ย แกเปลี่ยนสีได้เหรอเนี่ย เฮ้ย ขอขี่หน่อย ขอขี่หน่อย เฮ้ย เฮ้ย บัก เนี่ยครับ นี่คืออย่างหนึ่งที่อยากให้ตัวเกมมันเปลี่ยนนะ คือว่าถ้าเราลงไปเหยียบเงี้ย มันน่าจะเหยียบบนตัวแต่นี่ครับ ทะลุเลย เจริญครับ มันก็ไม่ได้ข้อเสียอะไรมากอะผมแค่อยากให้มัน เหยียบได้ก็แล้วกันง่ายๆส่วนพวกมึงก็เหมือนกันนะตายกันไปเถอะนะไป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  กูจะรื้อที่นี่ทิ้งแล้วเนี่ย ไปตายไปเถอะมึงด้วยตอนเล่นซิงเกิลมึงปายาพิษใส่กู มึงด้วยไปตายไป มึงเหมือนกันตอนไป Nether มึงฆ่ากูตายมึงไม่ตาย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 สักไป ตาย ตายแล้วเว้ย creeper มีอะไรจะบอกตายซะมึงไม่โมเอะกูมึงสน โมเอะแล้วไงกูต้องการ creeper กูเชื่อแล้วมึงอึดจริงมึงไปตายซะ ตอนเล่นนะมึงเอ้ยตอนเข้าเหมืองมายิงกูตายกูจำได้มึงอีกตัวนึงถึงจะใส่กิโมโนก็เถอะไปตายซะไป มึงด้วย นี่ไม่ นี่ตอนกูเจอสปอนมึงฆ่ากู โอ้ยสัตว์นี่ ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์มึงไม่ยอมน่ารักให้กูดู เอาเข้าไม่ได้กูจะทำไปเพื่ออะไรวะมันเข้าไม่ได้มึงยังไม่ตายมึงยังไม่ตายเหรอ อุ้ยอะไรวะ อะไรเนี่ย นี่ไงแล้วมึงเจอธนูมึงตายไหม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  มึงโดนดาบเพชรมึงตายแน่มึงตายเอ้ยกากเอ้ย มึงจะอยู่ไปทำเพื่ออะไรฮะ มึงด้วยพวกมึงมึงด้วยมึงเลยมึงอะตัวดีเลยมึง นี่ Nether มึงก็ยิงกูมึงก็ยิงกู อยู่ดีอารมณ์เสียได้ไงวะเนี่ยกูขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับเมื่อกี้ของขึ้นนิดนึง หายแล้วตอนนี้หายแล้วโล่งแล้ว มึงด้วยไม่น่ารักขึ้นเลยไม่น่ารักขึ้นเลย ค้างคาวบ้าบอคอแตกอะไรโดนตีนะเดี๋ยวก็ตายไม่รู้มึงจะมาเพื่ออะไร มึงเหมือนกันฆ่าเพื่อนกูฆ่ากูด้วย มึงอุ้ย มึงใช่ไหมมึงไม่ทำอะไรแต่กูจะฆ่ามึง มึงอ่ะ มึงทำอะไรกูยังฮะขอถามหน่อย อุ้ยมึงเผาบ้านกูมึงกูจำได้ มึงเคยยิงลุงพีไอสัตว์กูจำได้ลุงพีไอดอลกูนะเว้ย อย่า นะมึง เอ้ยนี่กูเป็นไรไปเนี่ยโอ้แย่จังเลย ว้าแย่จังบ้านไฟไหม้ ฮะ แล้วถ้าผมไม่เซฟแล้วบ้านมันจะกลับมาไหมครับผมขอถามท่านผู้ชมหน่อยนะครับ อุ้ย อุ้ย ไฟไหม้ ผมมีอีกที่นึงที่ต้องอพยพไปอยู่ได้ครับ คือนั้นอย่างน้อยก็จะลาจากที่นี่แล้ว ขออีกสักอย่างหนึ่งก็แล้วกัน เตรียมตัวซะพวกมึง เตรียมตัวซะพวกมึงอ่ะ เดี๋ยวกูมาแป๊บนึง เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ มึงเจอกู มาแล้ว มึงโดนกู มึง มึงอีกตัว เอาติดไข่มึง ออกไป มึงตาย มึง ไอติน ตอนเล่นแบ็คไฟ มึงคิวกู มึงโด้ของกู มึง อุ้ย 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 มึง สมน้ำหน้ากะลาหัวเจาะ โรงงานบ้าบออะไรกูไม่ต้องการแล้ว ไปตายหมดเลยไป ตาย มึง เลยจนได้ ทำกูเลยเหรอมึงอ่ะ สงสัยลืมกินยาเขย่าขวดนะครับ นี่ผมสร้างตั้งนานนะเนี่ย แม่น่าเสียดายจริงๆเลย ทำอะไรต่อดีวะ อพยพไปอยู่ไหนดี เรื่องจริงผมก็อยากจะบอกว่าผมมีอีกที่หนึ่งนะครับ งั้นไปกันไหม ไม่ต้องไปหรอก คลิปนี้นานเกินไปแล้ว ทุกคนรู้ท่าแท้ผมแล้วว่าผมบ้าขนาดไหน งั้นรายการวันนี้ ผมขอลาจากด้วยสภาพนี้นะครับ สวัสดีครับ เอาไม่รู้